ทุกคนครูกระแตให้เห็น การทำงานออนไลน์แบบมืออาชีพค่ะ ทุกคนสามารถมีสิ่งนี้ได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะ ทุกอย่างเราค่ะสามารถเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องออนไลน์สามารถทำให้ชีวิตอนาคตของเรายั่งยืนได้ค่ะ วันนี้ใครที่พร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองใครที่พร้อมที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อเป็น ประวัติศาสตร์ของครอบครัวนะคะเราสามารถรวยได้เราสามารถส่งต่องานที่สร้างคุณค่าได้แบบ
มากเลยค่ะ
ไร้ขีดจำกัดแบบนี้ค่ะ
ทุกคนทำได้นะคะ
มาให้เห็นนะคะว่า
รอสักครู่นะคะ
ทุกคนสามารถส่งต่อสิ่งดีๆแบบไร้ขีดจำกัด
ทุกคนทำได้
การทำออนไลน์ มีครูมีโค้ชมีคนสำเร็จ
อ๋อมีคน ชวนมากินข้าว
ปั้นสอนให้คุณได้เห็นนะคะสามารถเรียนออนไลน์ทำออนไลน์ในสิ่งที่ ทุกคนสามารถ ทำอยู่ที่บ้านทำอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้
เดี๋ยวสั่งหนูกลับเลยนะพี่ทศ
เส้นทางความสำเร็จทุกคน มี ได้กันทุกคนค่ะอยากเรียนอยากรู้อยากทำให้เป็น ทำแบบไหนทำอย่างไร ใครคือผู้กำหนดคะตัวเราเองค่ะเป็นผู้กำหนดชีวิต ผู้กำหนดโชคชะตาค่ะถ้าวันนี้อยากให้โชคชะตาของเราเปลี่ยนอยากได้คลื่นพลังงานดีๆนะคะเอาตัวเองค่ะจับโทรศัพท์มือถือสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองวันนี้เห็นคลิปนี้เห็นสิ่งที่ครูกระแตส่งให้นะคะทุกคน พลังงานที่สร้างสรรค์ให้ทุกคนค่ะ ปักหมุดความสำเร็จในออนไลน์ยุคนี้ทำออนไลน์ค่ะกับใครคะกับแม่มดออนไลน์ค่ะกับครูกระแตแม่มดออนไลน์นะคะ เราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราไม่ต้องแพ็ค สามารถ ทำออนไลน์ที่ไหนก็ได้ เห็นการทำงานแบบง่ายๆหรือยังคะ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสค่ะปลายนิ้วของเราคือสิ่งที่เราค่ะมาสร้างงานคุณค่าค่ะสนใจ ทักปักหมุดแตะไปที่โปรไฟล์ของครูกระแตได้เลยค่ะพร้อมปั้นพร้อมเรียนพร้อมเปลี่ยนชีวิตออนไลน์ง่ายแบบนี้เองค่ะ เรามาช่วยให้คนค่ะมีอาชีพ ออนไลน์ที่ยั่งยืนมีรายได้มีสุขภาพค่ะใครอยากจะช่วยเหลือผู้คนฝากแชร์คลิปนี้ให้กับทุกคนที่เรารักด้วยนะคะรักใครให้แชร์ไปให้คนนั้นได้เลยค่ะกับครูกระแตแม่มดออนไลน์ แล้วเจอกันค่ะ